คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ทุกๆคนได้เห็นภายในบ้านผมนะครับ นี่ผมไปสั่งตู้เย็นมาแล้วจาก ลาซาด้า อีกแล้ว ถามว่าทำไมถึงสั่งจาก ลาซาด้า คำตอบก็คือราคาครับ ราคามันถูกมากๆเลย ถ้าคุณไปดูตู้เย็นตามโลตัสบิ๊กซีนี่ครับ ราคาถูกที่สุดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่า ไอ้ Haier รุ่นเนี้ย จริงๆมันมีถูกกว่านี้นะ แต่ว่ารุ่นที่ถูกกว่านี้มันหมดพอดีนะครับ ผมก็เลยต้องเอารุ่นนี้มานะครับ ก็ราคามันก็อยู่ที่ 4,790 นะครับ ถ้าถามว่า ซื้อมาทำไม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกนะครับที่ เราต้องทำหลังจากได้ตู้เย็นมาแล้วก็ถอด พวก สติ๊กเกอร์พวกอะไรที่เขา ซีลแพ็คเพื่อมา ให้มันขนส่งได้อะครับ ออกให้หมดนะครับ เราก็ต้องมาติด เขาเรียกว่าติดตั้งถาดน้ำทิ้งนะครับ ถาดน้ำทิ้งเนี่ยจะต้องทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่า น้ำ มีอยู่ในนี้มากเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็เวลาติดตั้งเนี่ยก็อย่าให้โดนท่อน้ำยาพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเสียงได้นะครับ อันนี้อ่านคู่มือกันสดๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าอ่านย้อนขึ้นไป การติดตั้งก็ไม่น่าจะยากนะ ดูแล้วน่าจะ เสียบแล้ว ติดเลย ไม่น่าจะมีกลไกอะไร โอเค แต่เหมือนมันติดอะไรอยู่อะ นี่มันติดท่อนี่ว่ะ ติดท่อแน่นอนเลย ท่อคอม นะครับ เสร็จแล้วครับ การติดตั้ง ถาดน้ำทิ้ง ของตู้เย็น Haier รุ่นนี้ครับ เอาละครับ หลังจากงานใหญ่เสร็จไปแล้วนะครับ ก็เราก็มารีวิวเจ้าตู้เย็น Haier รุ่นนี้กันนะครับ มันเป็นรุ่น 6.3Q นะครับ ในเว็บเนี่ยไม่มีของ Haier นี่เขาไม่มีนะครับ แต่ใน Lazada เนี่ยมันจะมีขายนะครับ ของผมซื้อมา 4,790 เพราะว่ามันเป็นสีเขียวนะครับ สีอื่นมันจะ 4,990 นะครับ ตามฉลากที่บอกเนี่ยมันกินไฟ เพียงแค่ ปีละ 667 บาทนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆที่วางขายกันตามโลตัสบิ๊กซีก็ผมก็ว่ามันอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะครับก็ประหยัดไฟเบอร์ 5 เลยทีเดียวแล้วก็มีประกัน 3 ปี นะครับแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์เนี่ย ประกัน 10 ปีครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานก็ไม่รู้จะเป็นไงนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวผมใช้ครบ 1 เดือนแล้วก็จะมารีวิวการใช้งานครบ 1 เดือนแล้วก็พอครบ 1 ปีก็จะมารีวิวการใช้งานอีก สนุกสนุกกันเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับมันก็เหมือนตู้เย็นทั่วไปนะครับก็คือสายไฟที่ให้มาเนี่ยขนาดแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับคือ ถ้าวางตู้เย็นตรงไหนปลั๊กไฟก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนตู้เย็นก็น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตู้เย็นส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดถึงส่วนด้านท็อปด้านบนของตู้เย็นรุ่นนี้นี่ค่อนข้างจะแปลกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ตู้เย็นทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นพื้นเรียบๆไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเจ้า Haier รุ่นนี้นะครับเขาจะมี ช่องมาให้เราสามารถนำ แก้วน้ำมาวางได้ นะครับ แล้วเวลาเรามืดๆเดินมามึนๆนะครับเราก็สามารถ เดี๋ยวนะฝุ่นเข้าจมูก สามารถที่จะเลื่อนแล้วก็เอ้ยมันชนนะเนี่ยมันชนแล้วมันจะตกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เขาคิดอะไรนะแต่มันก็แปลกดีนะครับเอา ช้อนส้อมอะไรอย่างนี้มาวางก็ได้นะ <laughs> มันเป็นช่องของมันเลยนะครับมีช่องของมัน นะ ซึ่งยี่ห้ออื่นเขาไม่มีเขาเรียบๆไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็น แบบฝาตู้ ด้านข้างก็คือเป็นโลหะแต่อันนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ จำกัดอุณหภูมิที่ของที่วางได้ไว้ที่60องศาแต่ว่าเราก็ไม่ควรวางขอล้อไว้ใน ตู้เย็นหรือว่าบนตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่ละ อันนี้นี่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมยังไม่ตอนนี้ยังทำไฟบ้านไม่เสร็จนะครับก็เลยไม่อยากเสียบตู้เย็นนะครับ นี่เขาเป็นหน้าปัดนาฬิกาดิจิตอลนะครับตรงนี้นะครับวิธีการเปิดนะครับเขามี มือจับตรงนี้ด้านบนเป็นสวิงนะครับ ฟ้าบเป็นบานสวิงนะครับ เปิดได้กว้างกว้างเลยทีเดียวอย่างที่เห็นก็กว้างประมาณนี้นะครับ ก็ กว้างใช้ได้นะครับ ข้างฝาเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ตัวตู้นี้นะครับ เขาก็จะแถมที่วางไข่มาให้เหมือนตู้เย็นทั่วๆไป ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ ถาดวางก็มีวางพวกเล็กๆน้อยๆข้างบนนะครับแล้วก็พวกน้ำจิ้ม ซอสอะไรพวกนี้ไว้ตรงนี้แยมอะไรวางไว้ตรงนี้ได้นะครับการ วางขวดน้ำเนี่ยก็ไม่น่าจะใส่ขวดน้ำใหญ่ๆได้นะครับอย่างขวด2ลิตรอาจจะใส่ไม่ได้ 1.5 ลิตรก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไว้ครบเดือนแล้วผมเอาขวดมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ช่องว่างก็ถือว่าใช้ได้เลยถ้าเป็นผู้หญิงตัวเตี้ยๆก็สามารถหยิบขวดน้ำได้โดยไม่ต้องก้มตัวนะครับแต่ของผมสูง170นะครับมันก็เลย ถ้าหยิบขวดน้ำนี่อาจจะต้องก้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ส่วนช่องฟรีซนี่เขาก็จะมีที่ ทำน้ำแข็งมาให้ด้วย แล้วก็ แค่นี้ไม่พอกินหรอก <laughs> นะครับแล้วจุดแดงๆตรงช่องฟรีซนี่ข้างในนี่ก็เป็นที่วัดระดับน้ำแข็งนะครับถ้าไอ้ปุ่มนี้จมเมื่อไหร่แสดงว่าเราต้องกด ปุ่มละลายน้ำแข็งแล้วนะครับ ช่องฟรีซนี่ก็ ดูแล้วใหญ่สะใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเวลาใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงส่วนอันนี้ เป็นช่องแช่นะครับช่องแช่แข็งก็ใส่พวกเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกินพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เนื้อสัตว์ไปอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องฟรีซไว้นะครับส่วนข้างล่างก็เป็นช่องถาดนะครับช่องถาดนี้เขาจะมี2ราง2ถาดถาดละ2รางนะครับก็มีทั้งหมด4ราง ให้เราขยับ เพื่อวางของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับ จริงๆผมไม่ได้อยากได้ตู้เย็นขนาด 6.3 คิวนะครับอยากได้ 5.2 มากกว่าแต่ว่า มันไม่มีของ <laughs> นะครับก็เลยต้องเอา 6.3 มาเพราะว่า ไม่งั้นก็ไม่ได้ซื้อสักทีไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับมัวแต่วุ่นวายเรื่องในบ้าน ส่วนช่องแช่ผักเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ครับผมว่าน่าจะใส่เนี่ยผักกาดกะหล่ำหัวไชเท้าแครอท ได้เลยเพียบนะครับ ก็ แล้วส่วนข้างบนของเจ้าช่องแช่ผักนี่ก็เป็น safety guard นะครับก็มาตรฐานทั่วไป นี่ก็เป็นรีวิวภายนอกนะครับส่วนตัวแล้วผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากเดี๋ยว ไว้ครบ1เดือนใช้ครบ1เดือนแล้วก็จะมารีวิวเรื่องการใช้งานอีกทีนะครับขอบคุณนะครับ